สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่อิงมาแบบโทรมๆเลยพี่อิงเมื่อยหลายเมื่อวานนี่ตั้งแต่พี่อิงเฮ็ดอัน นั่นน่ะกองฟืนนะคะบ่แม่นเฉพาะที่เห็นอยู่ข้างหน้าเดะข้างหลังกะ มันเป็นสองแผงเนาะ ก็เมื่อยบัดทีนี้พี่อิงบ่ฟื้นเลยค่ะ ก็ พอมื้อเช้านี่พี่อิงออกไปข้างนอกเนาะไปส่งลูกสาวอ่าเล่าให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ เล่าความเป็นไปให้ฟังว่าพี่อิงได้อันนี้มาจั่งใดเนี่ยค่ะ ซุ้มดอกไม้เนี่ย สิมาเว้าเรื่องซุ้มดอกไม้ก็ ยาวไปอีกยายอิงน่ะอือทนฟังเอาเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้พี่อิงเลยไป อ่า เอา ไปสวนนะคะ ไป Garden Center นะคะ เพื่อที่จะ ไปซื้อของอันซุ้มกุหลาบให้เพื่อน เพราะว่าเพื่อนพี่อิงน่ะ ฝากซื้อเขาบ่มีเวลาเขาไปทำงาน พี่อิงก็เลยไปซื้อเนาะแต่ว่าเนี่ย อันเนี้ยพี่อิงเอามาดัดแปลงเอาเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวพี่อิงให้เบิ่ง อ่ากระถางนี่เนาะ เป็นหยังพี่อิงจั่งเอามาแขวนตอนนี้ เพราะว่าพี่อิงบ่อยากซื้อต้นไม้พวกกระถางจั่งซี้ค่ะ มาปลูก มันใช้เงินหลายพี่น้อง กระถางหนึ่งนี่ อ่าสมสมมติว่าสิซื้อ เป็นกระถางแขวนนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณมีกระถางแล้ว ก็ไม่ต้องบวกกระถางไปนะ แต่คุณจะต้องหาดิน คุณจะต้องมีพันไม้ที่แตกต่างกัน เห็นบ่พิโทเนีย แล้วก็มีดอกอีหยังเนี่ย อันคล้ายๆผกากองเลื้อยเนี่ย เนี่ยค่ะ แล้วก็พิโทเนียนี่สิเอากี่พันกี่พันก็ว่าไปนะคะ หรือนี่เห็นบ่ค่ะ เนี่ยประมาณเนี่ย บัดทีนี้พี่อิงก็เลยว่าเออบ่เป็นหยังหรอกรอรอไปปลายฤดูเนาะไปปลายฤดูร้อน ค่อยไปซื้อมาแขวนเอา บัดนี้พี่น้องคะนี่ห้าปอนด์ นี่สองอันนี่สิบปอนด์ อืม เขาลดครึ่งราคาเลยค่ะพี่น้อง ตั้งแต่ที่แรกๆเนี่ยเดือนที่แล้วน่ะ ขายสิบปอนด์เดือนนี้ ขายห้าปอนด์พี่อิงก็เลยเอามา เอามาแต่งไว้ก่อนให้มันเป็นความสวยงามก่อน แต่วันเนี้ยจะมาพูดเรื่องอะไร จะพูดอันนี้ นี่คือจานบินนี่พี่น้องที่จริงมันเป็นขาตั้งต้นสน เวลาเขาเฮ็ด อัน ต้นคริสต์มาสนะ อันเนี้ยมันคือขาตั้ง คล้ายๆแบบต้นไม้ต้นหยังซี้นะ เอาต้นไม้เสียบเข้าไปจั่งซี้นะ เจาะรูแล้วก็เสียบเข้าไป นะประมาณนั้นล่ะ บัดนี้ หรือว่าคุณจะเอาเป็นขาตั้งร่มก็ได้ค่ะ นี่เห็นปะ บัดนี้พี่อิงเอา upside down เอาอัน upside down มันเนาะ คือกลับหัวกลับหางนะพี่น้องเอาเนี่ย พี่อิงกลับหัวมันลงมา แล้วก็เอามาเสียบกับเสาอันเนี้ย มันมีมันมีเสาอยู่แล้ว พี่อิงมีเสาอยู่แล้วค่ะ พี่อิงก็เลย อ่าที่จริงน่ะเสาอันเนี้ยมันจะใช้ไว้สำหรับแขวน แขวนอาหารนกนะคะ ให้นกมากิน เอาอาหารนกมาแขวน ให้นกมากิน แต่พี่อิงคิดว่าสองอย่างเนี่ย มันจะประกอบแล้วมันจะดูดีจะดูสวย เมื่อกุหลาบมันพันขึ้นมาบนรอบนี้แล้ว เนี่ย พอมันพันขึ้นมาถึงรอบนี้แล้วพี่น้อง อันไอ้ที่ไอ้ดอกบางส่วนมันก็สิออกมาเนาะ มันก็สิออกมาข้างตรงนี้นะคะ นี่อันนี้คือจินตนาการนะคะเนี่ย พี่อิงก็เลยเอาสองอย่างนี้มาประกบกันนะคะ เป็นอันว่าพี่อิงก็ได้ซุ้มดอกไม้ในจินตนาการของพี่อิง ฝนตกเลยพี่น้องฝนลิน เมื่อนี้พี่อิงบ่ออกไปเฮ็ดงานข้างนอกเพราะว่าฝนตก เนี่ย แล้วพี่อิงก็ได้ อ่า พี่อิงปลูกกุหลาบไปแล้วนะจ๊ะนั่นนะกุหลาบเลื้อยนั่นนะนะคะ กุหลาบเลื้อยนะปลูกแล้วนะออกดอกใบจ้อใบแจ้แล้วนะคะนั่นน่ะเห็นไหมคะ นั่นน่ะ มันออกดอกใบจ้อใบแจ้แล้ว แต่บัดที่นี่พี่อิงได้กุหลาบเลื่อยสีแดงมาอีก อันนั้นก็เจ็ดปอนด์จากสิบห้าปอนด์เหลือเจ็ดปอนด์พี่อิงจะเอาไปลงที่มันเป็นซุ้มตรงนู้นเด้อนี่เห็นบ่ซุ้มฟังนั่นน่ะพี่น้องน่ะที่มันมีกรงนกอยู่ข้างบนน่ะนะพี่อิงที่ไปลงฟังนั่น มีสีเหลืองแล้วก็จะเลยเอาสีแดงเล็กๆ นี่ไปลงนั่นแหละจินตนาการเอาพี่อิงก็เลยได้ เดี๋ยวให้ไปเบิ่งด้านนู่นเนาะด้านนี้อยู่ถึงหน้าอันเทเลสพี่อิง นี่ เห็นบ่จ๊ะนี่ อืม มันก็สิขึ้นมาจังซี่เนาะแต่ว่า มันก็สิโยกเยกโยกเยกจักหน่อยถ้าลมพัด เพราะว่ามันเสามันปักลงไปได้บ่ลึกปานใดพี่น้อง นี่ล่ะ แต่ว่าคันเอาดอกไม้อันนี้ออกแล้วเนี่ย มันก็สิบ่หนักปานใดดอกค่ะ มันก็สิมีแต่ดอกกุหลาบขึ้นเนาะ นี่ล่ะ เห็นบ่กุหลาบพี่อิงก็เอามาพันมาแล้วนี่ นี่ดัดแปลงเอานะจ๊ะ เนี่ยค่ะยายอิงก็ดัดแปลงเอา ถึงบอกว่า ซุ้มอันนี้ <laughs> ไม่มีขาย <laughs> เอามาดัดแปลงเอายายอิงมาจินตนาการเองนะคะ ผู้ใดอยากได้เอาไปเฮ็ดเด้อค่ะ ซื้อเสาที่สำหรับแขวนอาหารนก แล้วก็แล้วก็อันข้างบนนั่นเป็นอันตั้งต้นคริสต์มาสนะคะ พี่อิงเอามาใส่กันกลับหัวมันลงนะคะกลับหัวมันลง แล้วก็มีน็อตก็เอาน็อตขันไว้นะนะพี่น้องยายอิงก็ดัดแปลงเอา เดี๋ยวเวลากุหลาบมันขึ้นแล้วมันจังอีงามค่ะ มองออกมาจากหมองกินเขาพี่อิงน่ะ มันก็สิเลยเบิ่งสวย นี่ เห็นดะตอนนี้ก็เบิ่งดอกไม้ในกระถางไปก่อนจ้ะ เนาะพี่น้องเนาะงาม ดอกไม้น่ะสีใดสวยเบิด กันว่ากุหลาบคือกันสีใดสวยเบิด มื้อนี้ยายอิงบ่เฮ็ดงานเพราะว่ายายอิงเมื่อยคักเมื่อยแน่จากมื้อวานนี้ ตั้งแต่เช้าฮอดแลงกักนะคะ มื้อนี้ก็เลยบ่ มื้อนี้ว่าบ่เฮ็ดงานก็ทำความสะอาดครัว แล้วก็เลยนอนหมดมื้อเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่งตื่นขึ้นมาก็ฝนมันตกค่ะ ฝนมันตกลิ้นยิ้ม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 พี่อิงก็เฮ็ดบ่ได้ ก็บ่เป็นหยังดอกค่ะ ปล่อยมันไว้ อันใดเฮ็ดได้ก็ค่อยเฮ็ดนะพี่น้องเนาะ อย่าไปบุแฮงเจ้าของหลาย มาเว้าให้ฟังซื่อๆค่ะ คิดฮอดกัน นี่ล่ะ เห็นบ่พี่น้อง ดัดแปลงเอา นี่ อันผู้ใดอยู่ในเมืองไทยอยากปลูกกุหลาบ พี่อิงไปเจอเพจเพจหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพี่อิงสิเอา สิเอาลงให้นะคะ เขามีกุหลาบงามอยู่ อยาก อยากปลูกนะคะเนาะ เอาไปเบิ่งเด้ออยู่ในเพจ เดี๋ยวพี่อิงสิลงอยู่ใน เฟซบุ๊ก พี่อิงให้เนาะนะคะ แต่ราคาพี่อิงบ่ดูเด้อ พี่อิงเปิดเข้าไปพี่อิงเห็นอยู่ในเมืองไทยมันดอกงาม คิดว่าคันพี่อิงกลับเมืองไทยเดือนตุลาพี่อิงสิลองสั่งเบิ่ง ดีบ่ดีเดี๋ยวค่อยอีอัน อันอีเว้าให้ฟังเนาะ สั่งไว้ปลูกอยู่บ้านให้ยายนะคะ เอาละจ้า เดี๋ยวพี่อิงสิฝากไว้แค่นี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ จักยาวบ่ยาวพี่อิงบ่ได้มีแว่นตามาเบิ่ง กะส่งความสุขให้กันคือเก่าค่ะ จากสวนยายอิงนะคะ วิมานน้อยๆของข่อย แต่งไปจนอีเป็นแต่มีแต่กุหลาบแล้วพี่น้องเอ้ย ปีหน้านี่กะสิส่งกุหลาบไปให้เบิ่งหลายสายพันธุ์อีกละเด้อ เอาละจ้า คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ